กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะกราบคารวะครู กราบคารวะพี่น้องหมู่กลุ่มและจิตอาสาทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้าน เอ่อ เรื่องความเจ็บป่วยค่ะเมื่อวานเมื่อตอนเช้านี้ค่ะ กิเลสมันมีอาการกลัวค่ะมันเจ็บมันมันเจ็บด้านหลังและแขนด้านซ้าย
อาสวรสอาสวรสแนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ ขออภัย เอาไว้นะคะ
เอ๊ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยยัง
ก็แนะนำตัวเลยใช่ไหมคะขออภัย ก็ชื่อสวรส เลาเวอร์ค่ะอายุห้าสิบปีเป็นเด็กวิชชารามหลักสูตรเจ็ดปีค่ะ จะมาส่งการบ้านเรื่อง กิเลสมันกลัวตายค่ะ เมื่อเช้านี้พอตื่นขึ้นมาค่ะแขนมันชาแล้วมันเจ็บด้านหลังมากค่ะมันเหมือนว่าว่ามีอะไรแทงด้านหลังนะคะ นี่มันก็รู้สึกว่าหายใจไม่สะดวก ก็มองเห็นกิเลสตัวเองว่ามันกลัวตายค่ะเฮ้ยจะตายไหมเนี่ย เฮ้ยฉันจะตายไหมเนี่ย มันรู้สึกว่าเจ็บแล้วแน่นแน่นหน้าอกแล้วแขนก็รู้สึกชาๆค่ะก็มันมันกลัวตายก็เลยสวนมันไปว่าเฮ้ยถ้าจะต้องตายน่ะ กลัวเองก็ตายไม่กลัวเองก็ตายแต่ถ้าเองกลัวเนี่ยเองตายไปน่ะ เองก็จะไปอยู่ในนรกภูมินะ <laughs> เองจะไปกลัวทำไมไหนๆเองก็ต้องตายอยู่แล้ว ถ้ามันตายก็โอเคไปเปลี่ยนร่างใหม่ อยู่ทำดีต่อไป ถ้าตายก็ ตายไปก็ไปเกิดใหม่เอาแต่เกิดเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ก็ส่วนกิเลสนะคะ อันนี้ก็เลย ลงไปก็ข้างล่างก็ให้ลูกนวดให้อะไรให้ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นค่ะ แล้วก็หายก็ก็ไม่กลัวค่ะก็ก็รู้สึกว่าเออไม่กลัวละ รู้สึกว่าวางใจได้ในเรื่องไม่กลัวแล้วก็ รู้สึกปกติค่ะตอนนี้แต่มันก็ยังมีเจ็บอยู่แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะ <coughs> ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ประมาณสักพักหนึ่งอะค่ะ สักพักหนึ่งก็ให้ลูกนวดให้อะไรให้ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
แขนด้านไหนคะ
ด้านด้านซ้ายค่ะด้านซ้ายตรงตรง
<coughs> อาสวรสนอนนอนด้านตะแคงซ้ายเหรอคะ
ตื่นขึ้นมานอนตะแคงซ้ายค่ะแต่มันเจ็บแบบเหมือนเหมือนมีอะไรมามามาทุบ
เพราะมันเป็นด้านหัวใจค่ะอาสวรส
ค่ะ
มันก็คงจะตัดไอ้อะไรนะการไหลเวียนไปนะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดสภาวะนี้ขึ้น แต่อย่างน้อยๆเนาะสภาวะนี้ก็คือที่ดีก็คืออาสวรสก็ได้อ่านตัวความกลัวเนาะได้เห็นกิเลสตัวความ
อ๋อ ใช่ค่ะความกลัว <laughs> กิเลสเขาก็ตาย
วางร่างวางขันของตัวเองนะคะกล้าตายนะคะ เออค่ะ
ค่ะ
พ่อครูถึงสอนว่าให้นอนตะแคงขวาค่ะ
อ๋อค่ะ
เวลานอน <coughs> นอนตะแคงขวา เพราะว่านอนตะแคงซ้ายเนี่ยมันหัวใจด้วย แล้วก็ท่านจะพูดนะ ท่านบอกว่านอนตะแคงซ้ายเนี่ยกาม คือมือขวามันว่าง <laughs> โอ้โหมันคว้าอะไรมากินได้ <laughs> ท่านก็พูดของท่านแบบนั้นนะ แต่ท่านก็บอกส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นด้านหัวใจของเราอะค่ะ ถ้าเรานอนด้านนี้มันจะทับเส้นด้านหัวใจ มันก็จะไม่ค่อยดีกับละไอหัวใจสักเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ
ถ้านอนตะแคงซ้ายอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ต้องฝึกนอนตะแคงขวานะคะให้มีมีสตินอนตะแคงขวา ค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นนะนะ
ค่ะ
ก็ดีนะคะ ได้เห็นกิเลสค่ะ เป็นกำลังใจให้อาสวรสค่ะ ค่ะสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รู้เชกจะเพิ่มอะไรไหมคะ
ค่ะดีนะคะเป็นสิ่งที่ใช้วิปัสสนาตอนกลัวค่ะ <laughs> ถ้ากลัวเนี่ยมันขาดทุนกว่าไม่กลัวเยอะเลยนะคะซึ่งมันจบง่ายดีค่ะเพราะว่าจริงๆพอเรามีสตินะคะแล้วก็รู้ตัวเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ควรฝึกอะค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะที่มาแบ่งปันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
เมื่อคืนนี้น้องนัวเขาก็มาส่งสภาวะธรรมนะเมื่อคืน <laughs> กับพ่อเขาด้วยมาส่งกิเลสด้วยเมื่อคืน
น้องวัวบอกตอนนี้ยังไม่ตื่นเลยจะนอนดึก ก็บอกว่าโอเคส่งได้ก็ส่งแต่ตอนพอไปโรงเรียนแล้วจะส่งยากเพราะว่าก็ เออเขาจะจะต้องต้องตื่นแต่เช้านอนแต่วันนะคะก็จะให้ทำวิดีโอส่งเอาอะค่ะคุณลูก
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะก็บางครั้งอ่าการการทำอ่าบางบางอย่างก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยค่ะก็เลยไม่ได้ค่อยได้ส่ง
ได้
ค่ะแต่ก็จะคุยกันทุกวันเรื่องกิเลสอะค่ะคือจะส่งกันเองทุกวัน <laughs> ตัวเองก็เรียนภาษาเยอรมันด้วยค่ะ นอนนอนดึกแล้วก็ตื่นสายไม่ทันเดี๋ยวนี้ไม่ได้เข้าโรงเรียนของหนูแล้วตื่นไม่ทัน <laughs> เรียนภาษาด้วยก็เลยเอ่อพอเสาร์อาทิตย์เราก็จะต้องฟังแล้วก็เขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรียนภาษามันเหนื่อยอย่างนี้นะ <laughs> กิเลสมันขี้เกียจตื่น ค่ะมันอ้างค่ะ
ไงได้ได้ไงได้ตัวขี้ตัวขี้เกียจได้ค่าตัวขี้เกียจ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ
อาสวรสอาสวรส
มากับขอบคุณมากค่ะ
อาจจะได้ไปเป็นอะไรนะทูตเอ่อธรรมทูตที่เยอรมันค่ะ ค่ะ
ก็จะพากเพียรลดละเลิกไปเรื่อยๆค่ะก็บอกตรงๆว่าตอนนี้ก็อ๋อกิเลสมันมาหลายรูปแบบแต่ก็พากเพียรที่จะคุยกันสนทนากับพ่อบ้าน เพราะว่าเราจะมีการคุยกันแล้วก็ เอ่อเล่าให้กันฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเวลามีเวลาช่วงไหนก็เล่าแต่ตอนนี้ก็ ก็มาส่งการบ้านเสร็จแล้วก็จะไปเรียนภาษาเยอรมันต่อแล้วค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะขออนุญาตปิดกล้องนะคะสาธุค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ไปไปที่อาตีทิพย์นิพาค่ะ